Hey yo guys วันนี้เราจะมา จัดอันดับฝ่ายตัวแฝง ไม่ได้จัดอันดับมาหลายวันแล้ว มาจัดอันดับตัวแฝงดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้จัดอันดับมาหลายวันแล้วนะ โอ้ยมันจะเลื่อนอะไรเนี่ย ไม่ได้จัดอันดับมาหลายวันแล้วนะ อ้าวเหี้ยค้าง ก็เลยมาจัดอันดับ ฝ่ายตัวแฝงกันนะครับ ผมมีไม่ครบนะ ผมเหลือแค่จักรพรรดินี่ ผมว่าผมซื้อจักรพรรดินี้มาผมก็จะครบเซตเลยเป็น3ตัว โอเค ตัวแฝงมี14ตัวนะ เรามาเริ่มจากอันดับที่14กันเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวไหนนะสำหรับอันดับที่14ไปเริ่มกันเลย ผมให้นักเชิดหุ่นเพราะนักเชิดหุ่นมันเล่นยากนะ ผมก็พูดจริงนะ นักเชิดหุ่นเล่นยาก แต่ว่ามันโกงดีนะ ที่เหตุผลที่ผมให้อันดับ14เพราะมันเล่นยากแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากหรอก นักเชิดหุ่นแล้วมันก็ดูทรงไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แล้วนะ แต่มันก็ดีนั่นแหละนักเชิดหุ่น ดีมากดีมาก อันนี้คืออันดับ14นักเชิดหุ่น นี่คืออันดับที่13 Flashbang ผมไม่ค่อยชอบเล่น มันปาแฟลชแล้วก็ฆ่าแต่มันปาแฟลชได้แป๊บเดียวไง มันปาแฟลชได้10วิ เอ้ย4วิ แบบปาแฟลชไปปุ๊บ4วิกดฆ่าปั๊บ มันก็รู้แล้วว่าใครเป็น ไม่ก็ปาแฟลชไปมันก็กดอันนี้ออก แล้วมันก็พอเดาได้ด้วยนะว่าใครเป็นคนปาแฟลช ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่น flashbang เท่าไหร่นะครับ นี่คืออันดับ13 ส่วนนี่คืออันดับ12 กิ้งก่าล่องหน กิ้งก่าล่องหนนะครับ สามารถฆ่าแล้วก็ล่องหนได้ เมื่อก่อนมันล่องหนน้อยมาก เมื่อก่อนอ่ะมันล่องหนได้4วิ แบบจะล่องหนไปทำไมวะ ถ้า4วิ แต่สมัยเนี้ยมันล่องหนได้6วิ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะสำหรับกิ้งก่าล่องหน แต่ก็โหดนะ ผมก็ชอบเล่นอยู่ ผมก็เลยให้อันดับที่2ไปสำหรับกิ้งก่าล่องหน นี่คืออันดับที่11 หมอผี โอ้ตัวนี้โกงมาก แบบ เดินผ่านไปแบบ สาบแล้วก็วิ่งหนีอะแค่นั้นจบอะหมอผี ผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะ โหด โหดดีหมอผีอะ ไม่มีอะไรมากก็แค่แบบสาบๆไปอะจะฆ่าตรงๆเลยก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะสาบกันนะ อันเนี้ยเป็นคู่หูกับพาโลงยาก ถ้าเล่นกับพาโลงอ่ะมันจะเล่นยาก เพราะว่าพาโลงอ่ะมันต้องวิ่งตามไปเก็บศพ แนะนำถ้าเล่นกับพาโลงฆ่าตรงๆมาเลยดีกว่า นี่คืออันดับเท่าไหร่วะ เดี๋ยวไม่รู้ นี่คืออันดับ10 สปายขายระเบิด ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบ แต่ก็โกงนะ มันเอาไปเล่นแบบสำหรับโหมดคู่โหมดทีม แบบ ปลอมตัวไปปาดอะแล้วคนนี้โหมดธรรมดาก็เล่นได้นะ โหดนะตัวนี้ แต่ผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นั่นแหละ มันก็แค่ปลอมตัวไปสปายแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมาก อันดับ10 spy อันดับ9ผมให้ผู้เฝ้าราตรี มันวางหลุมอะมันก็โกงนั่นแหละ มันวางหลุมแล้วเพื่อนมุดหลุมได้นะ มันก็โกงนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยแบบมันไม่เท่าไหร่อ่ะมันก็ โหดๆนะครับ เฮ้ยแต่ผมว่าโหดนะวางหลุมฆ่าก็มุดอะ ไม่ก็แบบ มุดหลุมรอพอมีคนมาปิดไฟก็ฆ่าโอ้ยโกงนะเนี่ยผู้เฝ้าราตรีอันดับ9นะ อันดับ8ผมให้มันตัวแฝง ตัวแฝงผมให้อันดับ8เพราะว่าตัวแฝงเนี่ย มันมุดท่อเร็วแล้วก็เห็นมันมุดท่อเร็วกว่าตัวอื่นแล้วมันก็ฆ่าด้วย มันฆ่าแบบดีนะ และตัวแฝงอะผมแนะนำไอ้อะไรนะ barrier อะ ปิดเครื่องปฏิกรณ์อะปา barrier ไปปั๊บอย่างเงี้ย แล้วพอเป็นคนมาตัวแฝงก็ฆ่าแล้ว barrier ยานก็ระเบิดอะ แล้วตัวแฝงมุดท่อเร็วด้วยนะมุดท่อเร็วกว่าตัวปกติ ตัวแฝงโหดนะเนี่ยทำไปเล่นไปโหดกว่าไอ้พวกนักเช่นหุ่นอีกตัวแฝงอะผมก็เลยให้อันดับที่9ไปสำหรับตัวแฝง อันนี้คืออันดับ7ของผมนะตัวแฝง8ผมไม่ผิดสับปะเลอโกง ฆ่าปุ๊บลากศพไปหลังจานดาวเทียมฆ่าปุ๊บลากศพไปที่ไอ้เหี้ยอะไรวะ ลากศพไปที่ไหนก็ได้อะที่คุณอยากจะลากศพอะ มันซ่อนได้เนียนมากเพื่อสับปะเลอ แต่ระวังปัดกับดักนะเพราะตอนเนี้ยสับปะเลอชอบปัดกับดัก <laughs> ไม่มีอะไรมากสับปะเลอโกงตอนนี้อันดับที่7นะสับปะเลอ อันดับ6ผมให้พาโรงโกงเก็บศพแต่พาโรงอ่ะผมแนะนำไม่ต้องไปกับเพื่อนหรอก พาโรงอ่ะผมแนะนำเลย แบบ เอาเพื่อนออกอ่ะทรยศเพื่อนออกอ่ะจบแล้วก็ฆ่าเก็บศพอ่ะสบายพาโรงอ่ะถ้าฆ่าเก็บศพเองอ่ะ แนะนำอ่ะอวดเพื่อนออกถ้ามีเพื่อนแบ็คแจ็คนี่สวยเลยอ่ะแบบหลอกเพื่อนให้เดาผิดอ่ะแล้วเราก็เก็บศพชิวๆอ่ะ อย่างเงี้ยสวยเลยสำหรับพาโรงนะอันดับที่6โกง อันดับที่5นะ นินจา ไม่รู้เป็นอะไรเพื่อนผมชอบเรียกว่า จามาจะจริงจาแล้วผมชอบร้องเงี้ย <laughs> นินจาโกงนะ มัน mark ไว้ได้แล้วก็บิงได้นินจาผมแนะนำวิ่งนะแบบ เรากดวิ่งไปปุ๊บกดวิ่งเสร็จแล้วกดวิ่งปรับแล้วเราก็วิ่งหนีมันจะเร็วกว่านะ สำหรับ จามันจะจริงจา <laughs> ผมให้อันดับ5เพราะมันโกงมากนินจามันเท่ด้วยนะ ไม่ได้แค่โกงนะมันก็เท่ด้วย นินจาจามาจะจริงจา อันดับ4ผมให้เป็นจักรพรรดิ เพราะว่ามันเท่แล้วก็โหดด้วย จักรพรรดิก็แค่ดูดแล้วก็ฆ่าแค่นั้นเองผมไม่ค่อยได้เล่นจักรพรรดิ และอย่างนะไม่อยากเสียตังค์เติมแล้วเพราะผม ขี้เกียจแบบเข้าใจไหมขี้เกียจเติมเงินอะเติมเงินมาใช้เวลานานนะขี้เกียจก็เลยซื้อมาค่าผีปอบไปก่อน แต่จักรพรรดินี่สักวันหนึ่งผมก็จะซื้อแหละ แค่ถ้าเกิดผมไม่ขี้เกียจแล้วนะ ตัวนี้ก็โกงนะจักรพรรดิอะของที่ผมแนะนำผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ส่วนใหญ่นะถ้าผมเล่นจักรพรรดิอะผมอะ จะเอาไอ้ barrier มันก็ระเบิดเก่ามา อย่างเงี้ยนะสำหรับจักรพรรดิอันดับ4อันดับ3ได้แก่สแน็คแจ็ครสข้าวโพด หรือแบ็คแจ็คของเรานั่นเอง ตัวนี้โกงโกงแบ็คแจ็ค เดาบทบาทต่อประชุมได้ตัวเนี้ยผมโคตรชอบเลย พอมันโกงจัดอะโกงจัดอะ แบบเดาไปปุ๊บโอ้ยเดาถูก ส่วนใหญ่แบ็คแจ็ค มีโอกาสถึง 45% ที่จะเดาผิดและมีโอกาส 55% ที่จะเดาถูก ถ้าคุณฉลาด คุณก็จะเดาถูกเหมือนผมไงผมหล่อเกินไปผมก็เลยเดาถูก <laughs> นี่คืออันดับ3นะแบ็คแจ็ค ไปดูอันดับ2กันเลยอันดับ2ผมใกล้จะเชี่ยวชาญแล้วนะ550ผมก็เชี่ยวชาญแล้ว สดๆร้อนๆเนี่ยพูดนักล่าค่าหัวแหละอันดับ2ของผมเลย เลเวล20ด้วยจะเลเวล21แล้วนะ550อะ โกงจัดอะถ้าฆ่าถูกเป้าอะเราจะได้ cooldown มา3วิถ้าฆ่าผิดอะเราจะได้มา45วิ ซึ่งแม่งเท่ากับพาลงเมื่อก่อนเลย นี่อย่างโกงเมื่อก่อนมันต้องซื้อนะเมื่อก่อนต้องใช้ดาวทองแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดี๋ยวนี้มันใช้คุกกี้ อุ้ยผมโคตรชอบเลยไอ้นักล่าเนี่ย ผมเอาวิ่งไปตลอดนะผมไม่เคยเอาอย่างอื่นเลยผมเอาแต่วิ่งมาเนี่ย แบบ วิ่งหาเป้าแล้วก็ ปาดอะไรเงี้ย โคตรโกงเลย อ่ะอันดับ2ไม่ต้องพูดอันดับ1คือตัวอะไร อันดับ1กับผู้คุมวิญญาณเนี่ยครับ อ๋อตัวเนี้ยเหลี่ยมจัดอะเหลี่ยมจัดอะสิงล่างอะ เฮ้ยผมชอบเล่นนะเนี่ยผู้คุมวิญญาณอะ เลเวล21เอ้ยเลเวล22เองไม่เยอะเลเวลไม่เยอะผู้คุมวิญญาณ ผมได้ผมเชี่ยวชาญแล้วนะ ผมเริ่มมีเคล็ดลับในการเล่นนะครับก็คือผมเล่นให้ดู นี่นะครับผู้คุมวิญญาณ เวลาเล่นผมจะปิดไฟแล้วก็ฆ่า ปั๊บอย่างนี้โอเค สมมุติว่าผมรายงานศพไปแล้วนะประชุมไปแล้ว แล้วก็มีนายอำเภอกำลังจะมาปาดผมใช่ไหม อย่างนี้ผมก็เดินเล่นอยู่นายอำเภอจะมาปาดผมอะ เนี่ยผมก็เดินเล่นชิวๆไปอยู่นะ แล้วก็มีกำลังจะมีนายอำเภอมาปาดผมอะ หรือสมมุติว่าโดดออกแล้วก็ได้นะแบบ อย่างนี้ แล้วก็สมมุติว่าเราก็เดินตามเพื่อนไปแล้วเพื่อนก็ปาดสีน้ำตาลนะสมมุติว่างี้และพอเพื่อนปาดสีน้ำตาลอะ เราก็รีบกด สิง อย่าแล้วก็รีบวิ่งนะครับไปฆ่านายอำเภอ ไหนวะ นี่อย่างเงี้ย แล้วก็รอเวลาหมดก็จบแล้วนายอำเภอเอ้ยผู้คุมวิญญาณ อันดับ1ของผมนะครับ ผู้คุมวิญญาณ